แล้วก็ต้องใส่ให้ตามันหวานๆฉ่ำๆสิตัว เอาเนี่ยสีน้ำตาล
นี่เหรอ เอาไม่เอาละ มาใส่แล้วอายคนเว้ย
เอาแล้วเป็นหยังคือบ่ใส่อยากได้หลายบ่แม่นบ่
ผู้สาวว่าบักลาเป็นกระเทยนึกว่ามันสีรอเว้ย มาซื้อดีกว่าแบบนี้
เฮ้ยแผ่นมาร์กโดนแกะอีกแล้วเหรอเนี่ย ป้านก
ไหนไหนเอามาให้ป้าดูสิ
เนี่ยค่ะป้าเราโดนแกะมาหลายแผ่นแล้วนะคะเราจะทำยังไงดี
ทำใจพี่
ตอบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะป้า
มันไม่จริงพี่หมวย ถ้าป้าจับได้นะป้าจะสับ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 ให้นิ้วขาดเลย
จ้างให้ป้านกก็ไม่กล้าทำหรอก
ล้อเล่น
อันนี้เอาขึ้นนี่เหรอ
พี่นิวอย่าลืมผงซักผ้า
จัดของขวางทางแล้วฉันจะเดินยังไง
ฮะ ซอพอลล่า
ใครเหรอมะเหมี่ยว
ซอพอลล่าเจ๊บอกว่าถ้าซอพอลล่ามาให้ดูแลเป็นอย่างดี
ทางนี้ก็รกแล้วฉันจะเดินเลือกของทางไหนได้เนี่ย
ซอพอลล่าสวัสดีค่ะวันนี้ซออยากได้อะไรคะ
ฉันจะกลับละร้านก็รกเสียอารมณ์
ลูกค้า VIP เหรอ ซอจะกลับแล้วเหรอคะ
ร้านรกขนาดนี้จะให้ฉันหาอะไรคงหาไม่เจอหรอก
ใจเย็นๆนะคะซอพอดีว่าจัดร้านใหม่อะค่ะ
ซออยากได้ตัวไหนบอกมาเลยค่ะเดี๋ยวพวกหนูหาให้
ฉันอยากได้ลิปจิ๋วเบอร์8
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเอาไว้อยู่ในนี้เลยนะ ได้แล้วค่ะซอรับตัวไหนเพิ่มอีกไหมคะ
พอแล้วเอาแค่นั้นแหละ
ได้ค่ะคิดเงินที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ
เดี๋ยวมะเหมี่ยวไหนบอกซอ VIP ซื้อแค่อันเดียวเนี่ยนะ
ซอเขาใช้เงินประหยัด พี่คะ
ค่ะถามได้นะคะ
ตัวนี้สีไหนเหมาะกับสีผิวหนูคะ
เบอร์2ค่ะเหมาะกับผิวลูกค้า
งั้นเอาอันนั้นอันนึงค่ะ
จ่ายตังค์เคาน์เตอร์เลยค่ะ
เป็นอะไรไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเชิญจ่ายเงินเลยค่ะ
ของลูกค้ารับอย่างเดียวนะคะ79 บาทค่ะ
หนูขอแกะดูข้างในก่อนค่ะ พี่คะอันนี้มันหัก
เอ้ามันก็อยู่ในกล่องมันจะหักได้ยังไงอะคะ
เมื่อกี้พี่พนักงานคนนั้นทำหล่นค่ะมันก็เลยหัก
ชมพู่ทำหล่นเหรอ
ใช่ค่ะพอดีหนูสะดุดล้ม
เดี๋ยวลูกค้าเอาอันใหม่นะคะเดี๋ยวพี่หยิบให้ชมพู่แล้วเอาเงินมาจ่ายด้วยนะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
มาสาย5 นาที
ขอโทษค่ะเจ๊วันหลังจะพยายามปรับปรุงใหม่นะคะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
มาสาย30 นาทีเลยนะชมพู่
รถติดจะตายเจ๊ใครจะมาทันขี่รถมานะไม่ใช่เหาะมาหนูสาย30 นาทีก็บุญแล้ว โอ๊ยปัดฝุ่นจะปัดแรงอะไรเนี่ยฝุ่นมันเข้าจมูกเนี่ย
ก็ฝุ่นมันเยอะ
ฝุ่นเยอะก็ค่อยๆปัดสิมันโดนฉันเนี่ยฉันยิ่งเป็นภูมิแพ้อยู่
ชมพู่ช่วยเราจัดล็อกนี้ใหม่หน่อยนะ
ล็อกใครล็อกมันสิจัดเองนะฉันไม่ได้ว่างงานฉันก็เยอะเหมือนกันงานก็งานตัวเองไม่ให้คนอื่นช่วยอีกไม่มีสมองหรือไงโอ๊ยพี่พรทำไมทำงานขวางทางคนอื่นแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เช็ดฝุ่นอยู่
ก็ดูหน่อยมันขวางทางเดินไม่เดินแก่แล้วยังไม่มีสมองอีกยายเฒ่าเอ้ย
ชมพู่จะพูดอะไรก็ให้เกียรติหน่อยพี่พรอายุเท่าแม่เธอเลยนะ
แล้วเจ๊จะยุ่งอะไรหนูด่าเจ๊หรือไงก็ไม่นี่
ด่าหมดไม่สนหัวงอกหัวดำ ถ้าไม่ติดว่าทำงานดีนะ ฉันเอามันออกตั้งนานแล้ว
มะเหมี่ยวตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรคือชิก้า ฉันก็ไม่รู้
เดี๋ยวถามพนักงานก็ได้
อย่าไปถาม เดี๋ยวเขาก็หาว่าเราไม่รู้เรื่อง
เอ้า ไม่ถามแล้วจะรู้เหรอ มันช่วยเรื่องอะไร
เธอไม่รู้หรอพนักงานพวกเนี้ย ถ้าเราไปถามมันก็จะว่าเราโง่
เออไม่ถามก็ไม่ถาม เอ้า เซรั่มวิตามินซี วิตามินซีมันเอาไว้กินไม่ใช่เหรอ
ลูกค้าค่ะ วิตามินซีมีทั้งแบบกินแล้วก็แบบทาค่ะ มีอะไรสงสัยอีกไหมคะ สอบถามได้นะคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ งั้นขอตัวนะคะ
ฉันบอกเธอแล้ว อย่าพูดเสียงดัง เดี๋ยวเขาก็หาว่าเราบ้านนอก
ขอโทษ
เถื่อหน้าไม่ต้องมากับฉันเลยนะ อยากอาย
พี่คะ โลชั่นมาดามฟินกลิ่นไหนหอมอะคะ แนะนำหน่อยค่ะ
มันก็มีตัวทดลองอยู่นะคะ ลูกค้าดมดูได้เลยค่ะ
พี่คะลิปสติกสีไหนสวยคะ ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ลูกค้าทดลองดูได้เลยค่ะ
แล้วมันมีสีแดงอมชมพูไหมอะคะ
สีมันก็มีตามนั้นละค่ะ
พี่คะช่วยแนะนำได้ไหมคะ
ลูกค้าอยากได้ตัวไหนคะเดี๋ยวช่วยแนะนำให้ค่ะ
อยากได้ตัวที่มันกลิ่นหอมค่ะ
ตัวที่ลูกค้าเลือกก็หอมนะคะ ใช้ดีแล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ
น้องพนักงานใหม่แนะนำลูกค้าดีจัง
วิแตก
อุ๊ยลูกค้า อุ๊ยแตกเลย ขอโทษนะคะ
ลูกค้าทำแตกเหรอคะ คู่ละ100ค่ะบิ๊กอาย
อุ๊ยต้องจ่ายใช่ไหมคะ
ทำแตกก็ต้องจ่ายสิคะลูกค้า
ป้านกคะ พี่หมวยทำบิ๊กอายแตกค่ะ
กลับก่อนนะคะป้านกบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอคะป้านก
ลืมอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ลืมนะคะ กระเป๋าโทรศัพท์ก็ครบค่ะ
ลืมจ่ายค่าบิ๊กอายหรือเปล่า
พลทหารมิทีนพลทหารแต๊ก
ครับ
พรุ่งนี้เป็นวันพบญาติช่วยกันทำความสะอาดค่ายให้เรียบร้อย
ทราบครับ มิทีนทำไมครูฝึกชอบนั่งอ้าขาวะ
อยากรู้ก็ไปถามดิ
อะไร เป็นอะไรปิดจมูกทำไม ก็ลมมันเย็นอ่ะ มีปัญหาอะไรไหม
เปล่าครับเปล่าครับ
ไม่มีอะไรครับ
มิทีน
เจ๊ดาวมาคนเดียวเหรอ
แม่ติดงานก็เลยให้พี่มาคนเดียว นี่แม่ฝากเจ๊บอของโปรดมาให้ด้วย มิทีนแม่บ่นอยากได้ลูกสะใภ้แล้วนะ
พี่ก็หาเมียดิ แม่จะได้มีลูกสะใภ้
ว้ายปากเจ๊ฉันไม่ชอบชะนีอ่ะ ฉันชอบ
พลทหารกินอะไรกันน่ะ
แจ่วบองครับ
โหของโปรดครูเลย มีข้าวเหนียวด้วยจำสักคำได้ไหมนี่
ตามสบายเลยครับ
อร่อยจังเลย
เหม็นอะไรนี่
ไม่ใช่กลิ่นแจ่วบองนะ
ครูฝึกคะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ
อะไรอะคะ
น้ำยาอนามัยขวดรุ้งของมิทีนรุ่นเจนฟรีค่ะ
เฮ้ย มิทีนซื้อเป็นเราเลยว่ะเฮ้ยมันเอาไว้ทำอะไรอะเจ๊ดาว
เอาไว้ล้างน้องสาว แต่สูตรนี้ล้างน้องชายก็ได้นะ
ฮะ น้องชาย
ใช่แล้วใช้ได้ทุกเพศเลย LGBTQ ก็ใช้ได้ วันนี้เจ๊เตรียมมาให้ด้วยนะ เอาไปคนละขวดเลย
ขอบคุณครับ
อันนี้ให้ครูฝึกด้วยค่ะ ตัวนี้อ่อนโยนมาก ไม่ต้องรอให้มีปัญหาใช้ล้างได้ทุกวันเลยนะคะ
ต่อไปฝึกหนักๆอากาศร้อน
จะไม่อับไม่คันไม่มีกลิ่นแล้ว
เย้
1 2 1 2 1 2 1 2 1
อ้าวเหนื่อยไหมมานั่งพักกันก่อน
ขอบคุณครับ ขออนุญาตครับครู
สะอาด
ไม่แห้งตึง
หอมกลิ่นคาราเมลด้วย
สดชื่น
เอ้า นี่ไง น้ำยาอนามัยกวนลุงของมิทีนรุ่นกินฟรีที่เราใช้
ล้างสะอาดมาก ตอนนี้กล้าอ้าขาแบบสบายใจเลย
เขามีให้เรียกมากกว่า 10 สูตร แต่ตอนนี้สูตรเจนฟรีคือที่หนึ่งในดวงใจของมิทีนเลยนะครับ
ถ้าน้องสาวมีปัญหา
มิทีนก็มีคำตอบนะครับ หมายถึงมิทีนนี่นะ
ทุกคนเข้าหน้าหนาวแล้วใครที่มีปัญหาปากแห้งปากแตกเหมือนเรามาดูลิปตัวนี้เลยใครยังไม่ได้ลองลิปบาล์มเดซมีไหมบอกเลยว่าพลาดแล้วเพราะว่าเขาช่วยให้ปากนุ่มชุ่มชื้นและที่สำคัญสีสวยอีกด้วยเขาจะมีทั้งหมด4สีนะคะมีสารสกัดจากผลไม้ที่ให้ความชุ่มชื้นและบำรุงปากได้ดีมากและสีของเขาก็จะปรับตามค่า pH ของเราด้วยเริ่มจากเบอร์1กันเลยนะคะคืออยากบอกว่าสีนี้ทุกคนต้องตามเพราะว่าเป็นสีชมพูบาร์บี้ที่น่ารักและถูกต้องมากๆมาเบอร์2อันนี้จะเป็นลิปมันแบบไม่มีสีนะคะแต่ว่าน้องให้ความชุ่มชื้นที่ดีเลยนะทุกคนแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะถัดมาเบอร์3นะคะสีนี้จะออกเป็นแบบชมพูพีชน่ารักหนุบหนิบมากแล้วก็สีนี้สวยไม่แพ้เบอร์1เลยนะทุกคนสุดท้ายเบอร์4เป็นสีที่เราชอบมากนะทุกคนและคิดว่าทุกคนทาออกมายังไงก็สวยสีนี้จะเป็นโทนส้มๆแดงๆนะคะใครยังไม่ได้ลองให้ไปลองส่วนบอกเลยว่าเขาเป็นลิปบาล์มที่ถูกและดีจริงๆทุกคนแนะนำเลย
กันแดดเคลียร์โนตเข้าแล้วนะคะน้องๆที่ใครที่รออยู่นะคะมาแล้วนะคะน้องๆคลิกตะกร้าได้เลยค่ะ
พี่หมวยบินเมื่อวานนี้อยู่ไหน
บินเมื่อวานเหรอคะ
เออบินเมื่อวาน
เช็คแล้วนะคะป้านก
เช็คแล้วเช็คได้ไงมีของแต่ไม่มีบิลตอนนี้หาบิลไม่เจอ
อ๋อ น้องๆค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ไปหาบิลให้ป้านกก่อน มันหายไปไหนเนี่ยบิลเนี่ย
งงเนาะ บอกว่าเช็คครบอ่ะของยังอยู่เต็มแต่ไม่มีบิลมันเช็คครบได้ไง
นั่นน่ะสิแล้วหนูเช็คครบได้ยังไงไม่มีบิล
พี่หมวย
มิงเมื่อวานเอาของออกจากลังอ่ะ เห็นบิลในลังไหม
ไม่นะ ก็พี่หมวยเป็นคนกรีดลังให้เขา
เฮ้ย อย่าเสียงดังดิ พูดเบา
อ๋อ ขอโทษ
ๆ แล้วมันหายไปไหนอ่ะ
อ๋อ จะไปรู้ด้วยเหรอ ก็ตัวเองเป็นคนทำ
นี่โดนด่าอีกแล้วเนี่ย
เออ ก็สมน้ำหน้าแล้ว ไม่ทำแล้วไม่รู้จักไอ้นั่นเองเนาะ สมน้ำหน้า
สรุปหาเจอไหม
ไม่ค่ะป้านก แต่ว่าหนูกำลังจะจดบิลใหม่ไว้ให้แล้วค่ะป้านก
โอเค มา เดี๋ยวป้าจะคุยหน่อยทุกคน พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะ ถ้าของมาแล้วอันดับแรกจะต้องเช็คบิลกับของให้ตรงกัน จากนั้นมิ้งค่อยเอาของไปถ่ายรูป พี่หมวยถึงจะเอาของไปขึ้นหน้าร้านได้ ส่วนมานีถึงจะเอาของไปทำราคาได้
ค่ะ
เข้าใจตรงกันนะ อย่าให้มีปัญหาอีกนะพี่หมวย
ค่ะ เข้าใจไหมเด็ก
ๆ บอกตัวเองเถอะ
เข้าใจไหมเด็ก
ๆ น้อยๆ หน่อยพี่หมวย น้อยๆ หน่อย เมย์ ออเดอร์นี้ถึงไหนแล้วเนี่ย พี่เมย์ได้ยินไหมที่ป้าถาม เอ้า พี่เมย์
เสร็จแล้วค่ะ
พี่หมวย จัดนานแล้วเนี่ย จะชั่วโมงแล้วเนี่ย ฮะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะเสร็จ
ใกล้แล้วค่ะป้านก
โอ้ย แต่ละคน แตม ป้าเห็นเช็คตั้งแต่เช้า เมื่อไหร่จะเสร็จ เฮ้ย แตม